น้ำเด้อพี่น้อง น้ำน้ำน้ำ โดยโดย นี่น้ำมีแต่น้ำเปล่าได้ เป็นนี่ได้ใช่ น้ำหวานบ่มีแล้วเอ้าถ่อแม่ก็มานี่ โอ้ยเมื่อยเด้ โอ้ ตาย เด้อจับเอารถ อ่ามีแต่น้ำ โดยแพ็คหนึ่งหรือว่าสองแพ็คก็ได้แบ่งกันนั่นละ คนถือคนละแพ็คได้ช่วยกันแกะกันเมื่อกินน้ำรถพอจับมารถ เอาลงรถจักแพ็คสองแพ็คสามแพ็คก็เอาลงรถ
ใช่
โอ้ยใช้ทั้งเทิงบุญยังมีอีกอยู่บ่
ให้มันให้ยืน
อ๋อ
แล้วแล้วกู้มาแล้วทางนั้น
ผู้แล้วเพิ่นก็เมื่อเบิดแหละนี่เนาะ โอ้โธ่เนาะคักแน่นี่เนาะรอบนี้พี่น้อยเนาะ อ่าเนียนอิงติงพี่น้อยเนาะแทบจะหายใจบ่ได้ คักแน่ อ่าเป็นถุงยังชีพคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อืมอ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมา พบมาพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมกับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเดินทาง อ่าขึ้นไปเมืองเซโปนคือเก่าคือเดิมเนาะไปแจกจ่ายถุงยางชีพ ทางแม่ใจดีที่ได้มอบหมายมอบงานให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ารอบนี้นี่ขึ้นเบิดเลยพี่น้องเนาะถุงยางชีพถือว่ายัดอ่าข้างนอกนี่อึมทุ่มอยู่พี่น้องเนาะ เอาพอดีกับบ้านเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นได้ อ่าตุ้มโฮมกันสามัคคีกันเนาะพอดีอ่าแปลงถนนหนทางบ่ซั่นพี่น้องเนาะ อ่าบ่เสียงก็กำลังสิเดินทางออกไป สิมีหยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า อ่าน้ำจิตน้ำใจแหละทางบ่เสียงก็บ่ได้อยู่แปลงทางนะเพิ่นซ้ำเนาะมีแต่ว่า สิซื้อน้ำซื้อในนี่แหละพี่น้องเนาะแบ่งให้เพิ่นเนาะพอได้อยู่ได้กินอากาศมันก็แดดร้อนอ้าวพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันพอดีมาพบพ้อกับอ่า ทางบอดี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ อ่าเดี๋ยวถามแล้วก่อนเนาะเอาน้ำก่อนจักซาวแพ็คพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ห้าน อ่าบ่เตียงทองพี่น้องเนาะห้านน้องบิวตี้ อ่านี่แหละเนาะทางบ่เตียงน่าจะออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้มันก็สิเข้าบ่ายโมงแล้วเนาะ อ้อนี่พี่น้องเอ้ยอึมทึมเลย อืม
น้องชาย
เอาเนาะ
เนาะ
ทางบอดี้ สบายดีเด้อ
บาดเดียวพี่น้องเด้อ
ไปได้ขึ้นเหนือได้
อืมค่อยกันขึ้นคือกัน
โอ้
ขึ้นเหนือคือกันไหน
เหนือลงบางอย่างบ่
ดงยา
<laughs>
เอาทางเหนือคือกัน
ทางเหนือคือกันเนาะ
อืมไปเหนือบ่นี่
ไปเหนือแล้ว
ว้ายกล้อ
อืม จุดยกล้อก็เฮ็ด
เขาน่านบ่หักสีแล้วบ่นี่
บ่
บ่
เขาทางอันแม่เพิ่นฝากมามันสิเข้าเดือนหนึงได้ยังบ่ไปแจกจ่ายอยู่เพิ่นก็
อืม
ถ้าเบิ่งอยู่ก็เลย
โอ้ห้าโลนี่บ่
ห้าโล
โอ้
ครับมันนี่แหละครับถุงยังชีพบ่ดี
อืมอืมอืม
ข้างในก็แน่นอุ้มทุ่ม
บ่ทางในมีทางในผมบ่นี่
เปิดบ่ได้เด้ตัวนี้มันแน่น
โอ้ยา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 สบเป็นหยัง อื
เต็มบ่ได้
ม โคตรโคเนาะ
โดกี่ว่าทำทีมงานขึ้นก็ว่าสิแวงอยู่ว่าถามไปก็ว่ามื้อนั้นมื้อนี้อยู่ บ่ไปจักเทื่ออยู่ ไป คนขึ้นไปพุ่นแล้วบาดนี้
จะเต็มจะเต็มเลยเนาะโอ้โห
แม่น หนักหลายบ่ดีเลย
ใหญ่นี่นี่
เออ
อืม อ๋อจนยกล้อนักเกือบอยู่นักเกือบอยู่
เพราะว่าชำนี่นี่พอไปเติมมีบ่เจ้าว่าบ่ดี ก็ได้อยู่บ่เดินทางไกล
โอ้บ่เกี่ยวกันเนาะเอาเติมจักโลซะ
สองโลหกได้
ของข่อยน่ะสามโล
สามโลว่าของเจ้า
แม่ สิบสามโล
อ๋อเอาไปเพิ่มอยู่บ่เนาะ
ก็เพิ่มก็ได้
เพิ่มข้างละเอาเป็นสามโลไปเลยซะเนาะ
แม่ก็ได้อยู่
เพราะว่าเฮาแก่ของหนัก
เพราะน้ำหนักนี่มันหับได้
จักโลบ่ดิ
อืมตันหนึ่งถ้าก็จำบ่ผิด
อืมแต่ว่าสามโลนี่สิบ่ฮอดหรอกมั้งเนาะ มันนิ่มเกินไปเฮาเล่นมันก็นั่นแหละเนาะ
บ่มันมันของมันหนักก็ต้องนิ่มอยู่แล้ว
แม่นบ่
รถน่ะแม่
เอ้าเป็นแต่พอเติมอยู่บ่ซะหรือว่า
ส่ง
ตามผู้ประสบการณ์และ
ไปสิ แต่ก็ได้อยู่ดอกสำหรับข่อยซำนี้ฮะ มันมันบ่ได้อ่อนพอพิลึกเด้
แค่มันนิ่มซื่อเนาะ
มันบ่แนวมัน
ของหนักเนาะ
แก้เครื่องมันก็ต้องนิ่มอยู่แล้ว แนวมัน
อื มได้อยู่ดอกเนาะ
ก็ก็น่าสิได้อยู่
อ่า ได้อยู่ดอกจ้ะ
มันน่ามีปัญหาดอก เพราะทางก็บ่ได้ยากปานใด
ไปทางยางแน่เนาะ
ได้อยู่แล้ว
ไปนี่ละทั้งอันอันนี้ได้บ่ดีว่าจะได้น้ำจากชาวแพ็ค
อ๋อ
พอเห็นพี่น้องเพิ่น จะว่าเพิ่นพากันเมื่อบ่แล้วบ่จัก
โอ้ย จังว่าข่อยซื้อกะแล่มกับ ดีโดให้สาวเงินไปแจกก่อนซื้อให้เพิ่นได้ ข่อยสิพาไปพุ่นนะ
อ๋อ
ซื้อ
มีบ่น้ำมีบ่
มีอยู่มีอยู่
มามา มารถชาวแพ็คเอาไปแจกให้เพิ่นนี่แหละ เนาะ
น้ำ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 
อ่าชาวแพ็ค ฮอดอยู่บ่
พอพอพอ
คันบ่ฮอดก็เอาซ้ำมีหั่นแหละ
พอพอพอ
เพราะว่า บางหน่วยบางเพิ่นก็เมื่อเบิดแหละ
เมื่อกินข้าวเที่ยงเนี่ย
มากินข้าวเที่ยงเนาะ
สิมากินข้าวเที่ยงเลย
เอออ่ะหาเด้อเด้อบ่ดีเด้อ
มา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 เอายงมาใช่ เอามา ยงมาเลยยงมาเลยข้าวแพ็ค
โอ้ยคือหิวข้าวแทบบัด
ไว้นี่รู้ป่ะ
วางไว้นี่โดนแล้วบ่ดีเพราะว่าท้ายนะให้เพิ่นจับมารถแบ่งกัน
ได้
กล้วยนี่ก็แม่นได้นี่
เออ
โยนลงไปรถน้องวางไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นจับเอาเองดอก
มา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  มาแพ็คเดียว
โดยเอาเนาะ
ไป อะไรนะ
ทึมทึม เออไม่ค่า
เฮ็ดลงแล้วเฮ็ด
<laughs>
ปึ๊บ เอา ไป เฮ็ด โอ้ ไป โอ้ อ่ะ
ได้จักแพ็ค
สองสี่หกแปดสิบ สองสี่หกแปดสิบสิบสาม
สามเนาะอีกเจ็ดแพ็ค
เจ็ดแพ็ค เจ็ดแพ็คมา เมื่อเวลาไปจ้ะ
จะแล้วคันมาเมื่อกับ หายังอยู่หรอก ผู้เมื่อผู้มาแหละ ได้อยู่ดอก อ๋อเจ้าเอากระเล่มใช่บ่
ปล่อยกันแล้วกันดีดู
อ๋อไปให้เพิ่นนะบ่
ยัง
อ๋อ
ให้แชร์ทำเงินไปแจกก่อน
อ๋อไปได้เนาะ
ได้เท่าไหร่ได้
พอดีแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
สาม
โอเค เออนุ่มนะ
โดยอ่ะเนาะ
มามา
คิดเงินเลยก็ได้เด้อ
เอ๊ะลงเด้อ แน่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  แน่
อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดี เดี๋ยวดีมา สามแสนสามแสน
แพ็คแพ็คเท่าไรก็ แพ็คสิบห้าบ่
ห้าพันกีบ
อาใช้โอนเอาเด้อเงินสดบ่ค่อยมีช่วงนี้
มามา คิดไปบ่ เออนี่
ใส่
ยิงเลยยิงเลย
ยิงแบบมันนี่เลยบ่
เออให้หน่อย
โอเคเอาได้ละ สามแสนเนาะ
ไป
สามแสน
ยืนรับแจกนี่ก็ได้เลย
บ่แล้วบ่บ่คักแล้วบ่
อ๋อ
อ๋อนี่บ่
ห้องจะมาเอาแล้ว
อยู่เด้อ สามแสน แม่นเนาะ อ่าไปสะเนาะบ่ดี
ไปไปไปได้ค่อยกัน
ไปตามรางกันนี่แหละเนาะ
โดยโดย อ๋อคนนี้เนาะที่เราใช้
ชุดทางเลย ชุดเลยได้
โอ้
เนาะ แม่นแล้วเป็น
โอ เค
เป็นแบ่งแบ่งส่วนกันเนาะ
แล้วก็จอดจุดจุดไป
เออทั้งบ่เตียงออกแล้วบ่
หาก็ออกว่าซั่น หาก็ไปที่นี่
ตามรางกันนี่แหละเนาะ
ไปไป
โดยโดย
แตวอยู่หรอวะ
จะเป็นแต่แว่อยู่ว่าพังเบิ่งก่อนบ่ดีนักชับ
ฟังเบิ่งบ่ เออก็บ่ทันกันแล้วแต่
อ่าพังเบิ่งก่อน
เดี๋ยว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 ไปเด้อ
ไปเนาะ ไปไล่เลี้ยงตามรางกันไปนี่แหละ
เออเดี๋ยว
เอาพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำ ให้ทางพี่น้องอ่าบ้านเฮาก่อนเนาะ แบ่งกันพี่น้องเนาะ เฮาอ่าบ่ได้อยู่ขุดน้ำเพิ่นก็น้ำในก็ยังใครได้พี่น้อยเนาะผู้น้ำจิตน้ำใจอ่าบ้านเดียวกันเนาะแปลงถนนหนทางเอานี่แหละพี่น้อยเนาะคนเที่ยวที่สุดอ่าคนมีรถใหญ่นี่แหละพี่น้อยอืมทุ่มๆเลยเนาะหน้าจนเบิดข่อยกะโอ้รถอ่าผู้ไปผู้เมื่อผู้มาเนาะพี่น้องเนาะน้ำในกะอ่ามีแต่น้ำแต่ในนี่แหละก็ต้มขนมกับบ่มีพี่น้องเนาะอ่าอากาศร้อนเอาน้ำในกินก็พอมีแฮงเหลือมีแฮงอ่าขุดใช้เป็นบางส่วนพี่น้องเนาะบางส่วนก็อาจจะยังบ่ทันได้ขุดต่อเติมเพราะว่าอ่าเพิ่นเฮ็ดไปแบบพออันนี้ก่อนเนาะพอแก้ไขไปก่อนบ้านเมืองเฮาเฮ็ดเองและสามัคคีซอยกันเนาะโอ้โอ้เพิ่นเมื่อน้ำก็มีเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะได้ซะนี่อ่ามีแต่ว่าเฮาสิไปมุมที่เพิ่นจอดนั่นแหละพี่น้องเนาะหม้องใดที่เพิ่นจอดเฮาก็เอาให้เนาะนี่เพิ่นพากันเมื่อแล้วมันกับเวลาก็เที่ยงเลยอ่ากำลังเดินทางพี่น้องเด้อเดินทางเมืองเซโปนอ่าสายเลียวสายสินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอยู่เมืองเซโปนติดตามเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเออเอาพบพ้อร้านแรกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่านี่แหละพบพ้อร้านแรกเลยเดี๋ยวต้องอ่าจอดก่อนเนาะเอาน้ำก่อนเอาให้เพิ่นก่อนเอออืมเอาเอาเอาจอดนี่ก่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะฮ่าขอชมเชยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเป็นไรพี่น้องเนาะฮ่าเอาน้ำเด้อพี่น้องน้ำน้ำน้ำโดยโดยนี่น้ำมีแต่น้ำเปล่าได้
น้ำบานก็บ่มีบ่
เป็นได้ใช่ น้ำหวานบ่มีแล้วเอาน้ำเปล่าแล้วเนาะสุขภาพจะได้ดีแน่
เออน้ำเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นมาช่วย
โดยโดยอันน้ำกันจะค้นกลุ่มอันทางหน่วยเฮา
หน่วยเฮา จะคนเลย จะคนมานี่
หลายอยู่ได้เนาะ
หลายอยู่ได้มานี่ได้
อ๋อ
หน่วยเฮาน่ะได้ชนะ
โดยโดย เอาลงเอาลงไว้เด้อถึงเทื่อนั้นแล้วเอ้าต่อแม่ก็มานี่โอ้ยเมื่อยเด้
แม่เจ้าได้
โอ้
มาได้เนาะ มีอยากน้ำหวานได้
ตายพูดแล้วดิอ้าว
อ่าเตอ
แบ่งกันเด้อเนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
มันกล้วยยังบ่ทันสุกปานใด หากได้อยู่ดอกเนาะ
พอดีหวาน
โอ้ย <laughs> เอาตัวนี้
เอาลบมามานี่น้ำหวาน
ยังมีอีกอยู่ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นมาอีกอยู่
มีแต่ว่าขึ้นนะเขา
ขอน้ำอีกเด้อจ้า
โดยโดย
เขาทานมาเลยนี่
เอาเอาแล้วเอาลงไว้
เอาลงมาให้หมูกิน
แล้วจะขึ้นไปพุ่นต่ออีกก่อนเอาลงไว้กินรอดน้ำใน
เขาแล้วหลาย
โดย อ่าเอาเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วบัดนี้ออกเดินทางไปพุ่นก่อน อืม แม่นแม่นแม่นไปเหนือก่อน เอาละพี่น้องเอ้ย อืม เอาเนาะ
ไปใช่ติดเกือกเต็มแท้หน่อย
เซโปน ไก่เด้ เซโปนก่อนบัดนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยไก่ก่อนเด้อไปก่อนเด้อ แล้วขึ้นไปแบ่งเพิ่นอีกก่อน โอ้ส่วนหลายนี่กินน้ำพวกดีโด้เนาะ อืมรอบหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นน้ำจิตน้ำใจแบ่งกันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ อ่าขอทางหน่อยเด้อขอทางหน่อยเด้อ <laughs> อ่าเป็นอ่าหน่วยเนาะพี่น้องหมู่บ้านเฮาหน่วยหรือว่า อ่าถ้าพี่น้องฝั่งไทยเรียกก็จะเป็นกุ้มเนาะกุ้มสองกุ้มเก้า หน่วยเนาะอยู่บ้านเฮาเอิ้นพี่น้อง อืมอันนี้แหละเนาะ นี่ก็จะเป็นหน่วยทางเฮือนของทางแม่บ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าเจอแบบนี้ก็เฮ็ดหยังก็บ่ถือคือกันแหละพี่น้องเนาะเกรงใจเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาบ่มีแต่น้ำเปล่า โอ้เฮาเนาะอันใดพี่น้องเฮ็ดจังไดกะเป็นหยังใครก็บ่จอดบ่ถามหากันเนาะ อ่านี่แหละเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็นั่งเนาะนั่งซะเมื่อย ทุกปีเนาะก็จะมีการจัดแปลงถนนหนทาง อ่าแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวไปต่อกันอีกทางหน้าพี่น้องว่าไป อ่า พบเจออยู่ช่วงใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นพากันกลับหมดแล้วนี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ย่างมาแต่บ้านเพิ่นได้พี่น้องเนาะผู้มีรถเพิ่นก็ อ่าขี่เมื่อเนาะ อ่าผู้บ่มีก็ อันนี้เนาะเอาเดี๋ยวเอาน้ำก่อน เพราะว่าอันอันนี้พี่น้อง เอาบ่น้ำ น้ำน้ำ น้ำกินได้ปะย่างเพื่อฮอด เออมามาเอาน้ำก่อน เอาน้ำกินก่อน
อืมเฮ็ดทางแล้วเลยรถอยากกินน้ำ
โดยโดยเอาน้ำเด้อ อันย่างเข้าไปในบ้านพุ่นเลยบัดนี้เนาะ ปอโดยโดยเอา บ่บ่สิขึ้นไปแว่งได้แยกย้ายกันน้ำ
เออจะให้ว่าตำรวจเลยนะ ถือบ่ได้นะสิเนาะ
บ่ เอาเด้อจับเอาเด้อ อ่ามีแต่น้ำ โดยแพ็คหนึงหรือว่าสองแพ็คก็ได้แบ่งกันนั่นละ
ไปบ่ถือเอาบ่
คนถือคนละแพ็คได้ช่วยกันแกะกันเมื่อกินน้ำ โอ้เนาะเมื่อกินข้าวแล้วบ้านนี้เนาะ เออ <laughs> โดยโดยโดย โดยโดยเอาขอบใจคือกันเนาะ โดยโดย โอ้เนาะเอาอันนี้ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งพอได้ยับขึ้นไปถึงอีกก่อน อ่ะเนาะต่อกันอีกพี่น้องเอ้ย โอ้เอาสบายดีเด้อกินน้ำก่อนพ่อกินน้ำก่อน
ใจละลาย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเอาพากันแว่งกินก่อนนึกว่าย่างมาแต่บ้านบุเนาะ โอ้โดยโดยโดย แบ่งกินน้ำกินในก่อนเนาะ โดยโดย เนาะ
เพิ่นถ่ายเอาได้เพิ่นมาเอาน้ำ
และกินน้ำกินในก่อนเนาะ ใช้ยังอยู่เทิงมุนก็มีอีกบ่ โอ้เนาะ แล้วสะเนาะเดี๋ยวสิเอาน้ำนี่ขึ้นไปจนสุดพุ่นแหละเนาะ
เออสุดพุ่นละอ้าวขอบใจละลาย
แบ่งกัน โอ้
นั่นแหละ พูดแล้วจนฮอดวันใหม่พูดแล้ว
จนสุดฮอดทางยางพุ่นแล้วเนาะ
อย่างเลย คนเขาก็เมื่อนำแล้ว
อ๋อแม่นแล้วบางคนเพิ่นก็เมื่อได้เนาะกิน
เออคนก็เมื่อนำแล้ว
อ่าอันนี้ห่อข้าวห่อน้ำมากินเลยบ่พ่อ
คนก็ห่อคนคนบ่ทันห่อ
บางคนก็
เออเมื่อกลับเมื่อกิน
มากินอยู่เฮือนน้ำก็มีเนาะ
เออ มาอีก
โอ้
ปั่นหน่วย
แบ่งหน่วยเนาะ เป็นหน่วยเป็นกุ้มเนาะ
ขอบใจขอบใจ
ใช้พอดอกบ่น้ำ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้เดี๋ยวเอาสาวไปต่อกันอีกก่อนเด้อ เด้อเด้อเด้อ โอ้คนกุ้มอยู่พี่น้องเนาะว้า เอาพี่น้องเนาะแต่ก่อนก็จังซี่แหละทางผู้เชียงกับพี่น้องเนาะ อ่าตอนอยู่กับ ในครอบครัวยังบ่ทันมีครอบครัวอยู่กับเฒ่าแม่ก็ อ่าแบกเสียมจกเนาะไปมีจกมีเสียม อ่าหรือว่า อ่ามีเกี่ยวกับต่างๆพวกที่ใช้ขุดแบงถนนหนทางเนี่ยพี่น้องเป็นล้อเป็นอันนี้เนาะเพิ่นก็สิ อ่าเอามานำเนาะ อืมเอาเดี๋ยวลงนี่ก่อนเนาะพี่น้องไปจอดนี่ก่อน จืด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  ไปดีเด้อเอาบ่น้ำ เอาน้ำเอาน้ำกินก่อนกินน้ำก่อน อยู่ข้างหลังรถน่ะเด้อจับมารถเจ้า โอ้จุกไผ่นี่เนาะ
ขนมมีบ่วะ
ขนมหมูมีใช่ไหมเอ้ย
อยากขนมเนาะปองปลาบุกแจกบ่
อันนี้ของทางเพิ่น
เอ้าเชื่ออยากแวะกินกับข้าวกับหยังวะ
อืม
โอ้ปองผู้ใดก็ให้กว่าเนาะ
ใช้เอาอีกแม่น้ำนะ เอาไปอีกรถ อันนี้คนละหน่วยอันนี้เนาะ เอาลงนะบ่น้ำเอาลงนะบ่ อ๋อ
อันนั้นนะ
อ่าหน่วยกลุ่มคนละเขตพี่น้องเนาะ ใช้พ่อเด้อบ่น้ำนะ พ่อเด้อบ่ อ๋อโดยโดย
บ่พอนะมันจะมาให้พวกนี้ก่อน
เอารถพ่อนะยังมีอยู่
เอาลงแล้ว
เอาลงแล้วอ๋อโดยโดย เอาสนอเขาขึ้นไปต่อก่อน อันนั้นของแจกเพิ่นนะพ่อ อันโดยโดย อ่า เอาเนาะเอาละพี่น้อย เป็นกลุ่มเป็นหน่วยเนาะ คนละนิดคนละหน่อย อ่า อ่าคนดูแลแบบว่า อ่าแต่ละกลุ่มเนาะเพิ่นก็สิ อ่าสลับหมุนเวียนเบิ่งช่วยกันพี่น้องเอ้ย อืม เอาเนาะอันนี้ก็เพิ่นเห็นถุงยังชีพรถ อ่าเพิ่นก็ถามเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะมันถุงยังชีพก็เฮา อ่าเป้าหมายก็อยู่พี่น้องทางเหนือเนาะ อ่า อืม อ่าเอาเนาะน่าจะเป็นร้าน อ่าสุดท้ายใช่บ่จักนี่พี่น้องเนาะ โอ้ อ่าบ่มีนั่นได้พี่น้องมีแต่น้ำนี่แหละเนาะทางหมู่เชียงกะ อ่าเดี๋ยวเอาน้ำลงให้ทางอ่าพ่อเพิ่นก่อนเนาะ เอาเอามีแต่น้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลงไปทักทายทางในบ้านเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้น้ำเด้อพ่อเด้อ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
โอ้สวัสด
โดยโดย
ี
<laughs> โอ้เนาะ
อ่าขอบใจขอบใจ
อันนี่แหละน้ำ เอารถพอจับเอารถเอาลงรถจักแพ็คสองแพ็คสามแพ็คก็เอาลงรถ
เออ
ใช่
โอ้ยใช้ทั้งเทิงบุญยังมีอีกอยู่บ่
ให้มันให้ยืน
ยังบ่หลายปานใด
อ๋อ
แล้วนำแล้ว
แล้วแล้วกู้มาแล้วทางนั้น
จุดหนึ่งนี่
ผู้แล้วเพิ่นก็เมื่อเบิดแหละนี่เนาะ เดี๋ยวเอาเอาลงอีกรถพอเอ้ย
เจ้าเจ้า
เอาไว้ เพิ่นเทื่อย่างเมื่อเนาะ แจกจ่ายนั่นละ
ก็หน่วยแล้วแล้วก็มีหน่วย
อืม
เดี๋ยวเด้อ
เอาไปทางทางทางก็มีแล้ว
ยังมีอีกอยู่บ่
นี่ก็ยังยังชุดหนึ่งอยู่ละ
ยังมีอยู่ ยังชุดหนึ่ง
ยังยังยังอีกครึ่งหนึงเนาะ
ชุดทางนั้นแล้วแล้วชุดหนึ่งชุดสองแล้วแล้ว
อ๋อ
เอาขอบขอบใจ
ชุดสาม
โดยโดยเอาสบายดีเด้อพ่อเด้
ที่ ขอบใจกันเออเอา
อ ทางในบ้านได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ้านเฮา
โดยโดยอ่ะเนาะ
หัวใจเคียงข้างเพื่อรับต้อนประชาชนของทราเฮานี่แหละ
โดยโดยไปเนาะไปละเดินทางขึ้นไปอีกอีกโซนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ อ่าเนาะ เพอปีนี้นี่ฟ้าฝนถนนหนทางนี่มันเละแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลย อ่าประชุมเนาะ บ้านเมืองเฮาเฮ็ดซอยกัน ถ้าบ่ซอยกันมันก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ อ่าบ่งามถนนหนทางก็ อ่าอ่ะเพิ่นว่ายังอีกกักหนึงพี่น้องเนาะ อ่ะน่าจะแม่นกักสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่เนาะผู้เมื่อผู้มาผู้ไป น้ำก่อนน้ำก่อนพี่น้องเอาน้ำอยู่บ่น้ำกินน้ำกินเห็นว่าเมื่อยน้ำก่อนพอเดี๋ยวละจับมาโลดแม่นบ่ได้นี่โดยโดยใช้ชุดละบ่เบิดละบ่อยู่เทิงพูโอ้เอาเอาเอาลงเบิดรถพักกันแบ่งกันแม่นหมดแล้วแม่นลงเบิดรถนี่สามสองแพ็คนี่
เจ้าพากันอยากกินน้ำอยู่
โอ้ยเนาะอ่ามาสายนี่จังหน่อยอยู่ลุ่มพุ่นกับเฮากันอันเลาะขึ้นมาให้เพิ่นเบิดแล้วเป็นเข้าเพราะเข้าไปให้เพิ่นอยู่เหนือพุ่นละโดยโดยโดยเอาแล้วได้บาทนี่เนาะน้ำน้ำน้ำมากินน้ำกินน้ำโอ้ย <laughs> โดยโดยกินน้ำก่อนเด้อพี่พี่อยู่พี่ <laughs> พี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้เนาะจะได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปน้ำกันเบิดสุขุสุคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเดินทางพบพ่อกันอยู่เชโปนพ่อได้บัดนี้พี่น้องเนาะขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยในหน้าที่การงานเบิดสุขุสุคนเนาะขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องบ้านโคกใหญ่เฮาพี่น้องเนาะที่ร่วมสามัคคีน้ำกันเนาะทางหมู่แซงกับบ่ได้อยู่เฮ็ดน้ำแต่ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆซอยกันดีกว่าบ่ซอยเนาะพี่น้องเนาะอาจังใดก็ขอมกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อเนาะสามัคคีกันไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ